สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ข่าวสารสงครามรัสเซียกับยูเครนอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ท่านผู้ฟังครับข่าวสารสงครามรัสเซียยูเครนวันนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของเรื่องรถถังรัสเซียกันบ้างนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เรามีการพูดถึงรถถังของรัสเซีย T-90M T-90M นั้นถือว่าเป็นรถถังหลักของรัสเซียแต่เหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่ามันทำให้รถถัง T-90M เนี่ยนะครับซึ่งถือว่าปูตินนั้นโฆษณานักโฆษณาหนาว่าเป็นรถถังที่ดีที่สุดกลายกันปรากฏว่าเกราะป้องกันของรถถังนี่ครับแทนที่จะใช้เกราะอ่อนที่ดูเหมือนว่ามันจะใช้ประโยชน์ในการป้องกันกลับกลายเป็นว่ารัสเซียถอดเกราะตัวนี้ออกแล้วก็เอาอิฐบ้านๆเราเนี่ยนะครับไปใส่แทนเกราะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหายนะของรถถัง T-90M ของรัสเซียที่ถูกทำลายในสงครามรัสเซียยูเครนครั้งนี้เรียกได้ว่าอาจจะเพราะว่าขาดในเรื่องของการ sanction การจัดหาอุปกรณ์ไม่ได้หรือว่าการคอร์รัปชันนี่แหละครับมันตอบไม่ได้ว่ารัสเซียเกิดอะไรกันขึ้นจึงเอาอิฐทนไฟอิฐสร้างบ้านเรานี่นะครับไปทำเกราะแทนรถถังไปทำเกราะให้รถถัง T-90 เองสถานการณ์ที่รถถังอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรัสเซียที่มันทรุดโทรมอย่างหนักในการสู้รบในสงครามรัสเซียยูเครนครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การใช้งานรถถังหรือว่าความสูญเสียที่มันเกิดกับรถถังนี่แหละครับเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งรัสเซียจะสูญเสียรถถังประมาณ100คันปืนใหญ่อีกประมาณ220กระบอกอันนี้ก็คือภายในระยะเวลา1เดือนเพราะนั้นสถานการณ์ที่รถถังสูญเสียวันหนึ่งก็เกินหลายสิบคันนี่แหละครับเพราะนั้นเดือนหนึ่งเป็นร้อยๆคันเนี่ยครับมันความสามารถในการผลิตเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะเอาความสามารถรถถังที่ไหนโรงงานที่ไหนมาผลิตสำคัญอย่างหนึ่งการที่ผลิตรถถังนี่แหละครับไม่ใช่ว่าเอาเหล็กตรงไหนมาเชื่อมมาปะมันจะกลายเป็นรถถังสิ่งสำคัญในการทำรถถังนั่นก็คือกระบอกปืนใหญ่เพราะว่ากระบอกปืนใหญ่นี่แหละครับมันต้องใช้วิธีการใช้เครื่องตีเหล็กโรตารี่เฉพาะทางซึ่งรัสเซียนั้นก็จะมีอยู่ประมาณ2โรงนะครับไม่เพียงพอต่อความสามารถในการผลิตเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของกระบอกปืนใหญ่นี่แหละครับมันจะต้องสั่งจากออสเตรเลียเพราะนั้นสถานการณ์ที่ถูก sanction นี่แหละครับมันก็เลยทำให้วิกฤตในเรื่องของการสร้างรถถังของรัสเซียนั้นมันไม่เพียงพอกับความต้องการก่อนเริ่มต้นสงครามรัสเซียจะมีรถถังจำนวนมากแต่สถานการณ์สงครามที่มันเริ่มต้นนี่แหละครับและความสูญเสียที่กองทัพรถถังของรัสเซียในช่วงต้นของสงครามเรียกว่า ขับกันมาเรียงแถวกันมาเป็นกิโลเมตรนี่แหละครับรถถังที่บอกว่าเรียงแถวกันเป็นกิโลเมตรนี่แหละครับก็ถูกจาวาลินของทางฝั่งยูเครนที่ทรัมป์อนุมัติให้ก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งซึ่งถือว่าเป็น คุณประโยชน์ที่ทรัมป์อนุมัติจาวาลินให้เพราะฉะนั้นจาวาลินที่ถือเป็นขีปนาวุธทำลายรถถังนี่แหละครับมันก็เลยทำให้กองทัพรถถังของรัสเซียนี่แหละครับต้องจอดอยู่กลายเป็นเศษเหล็กเฝ้าถนนของยูเครนตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงต้นของสงคราม ที่มันถูกทำลายอย่างหนักเนี่ยครับรัสเซียก็ไปเอารถถังเก่าๆมรดกคุณปู่ตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตเนี่ยแหละครับพวก T-70 60 แถวนี้นะครับมาใช้งานแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้รถถังต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันขับเคลื่อนได้ แต่และมันก็ยิงได้แต่ในเรื่องของคุณภาพนั้นมันหาจำนวนหรือว่าเป้าหมายไม่เจอนี่ก็ถือเป็นเหตุผลหลักของ ทัพรถถังของรัสเซียรวมถึงปืนใหญ่ของรัสเซียที่มันไม่มีความแม่นยำความไม่แม่นยำนี่แหละครับมันก็กลายเป็นว่าของยูเครนนั้นเขามีความแม่นยำกว่าเพราะฉะนั้นการใช้งานปืนใหญ่ของทางฝั่งยูเครนนั้นมันจึงมีปริมาณน้อยกว่าใช้กระสุนน้อยกว่าแต่ทำความเสียหายให้กับทางฝั่งของรัสเซียที่รถถังก็มากกว่ากระสุนปืนยิงไปก็มากกว่าต่างกันเป็น10เท่าแต่ความเสียหายนั้นกลับกลายเป็นว่ารัสเซียไม่สามารถทำความเสียหายในปริมาณที่เหมาะกับปริมาณรถถังที่สูญเสียไปนั่นก็คือความแม่นยำเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่รัสเซียสูญเสียอย่างหนักเรื่องของรถถังโดยเฉพาะปัจจุบันนี่แหละครับรถถังยานเกราะของรัสเซียกลยุทธ์สำคัญที่นำไปใช้งานก็คือการใช้ทั้งรถถังรถยานเกราะลำเลียงพลนี่แหละครับบุกตะลุยฝ่าดงระเบิดหรือว่ากับดักระเบิดมันไม่มีทางที่จะเอาชนะกับดักของระเบิดได้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามเคิร์ดเหมือนกัน การที่รถถังรัสเซียนี่นะครับเรียงรายเสียหายถูกพังถูกเผา ตามขอบทางตามถนนก็เพราะมันฝ่าเข้าไปในกับระเบิดดงระเบิดรวมถึงมันถูกโดรนของทางฝั่งยูเครนนี่แหละครับเอาไอ้เจ้าขีปนาวุธ RPG นี่แหละครับไปย่อนทีละลำทีละลำทีละลูกกลายเป็นว่า RPG ลูกหนึ่งนี่แหละครับรถถังคันหนึ่งนี่แหละครับมันอาจจะใช้โดรนกามิกาเซ่3ลำเท่านั้นในการโจมตีทำความเสียหายให้รถถังเพราะนั้นคลิปที่เราเห็นของทางสื่อของยูเครนโดยเฉพาะคลิปที่เกิดจากยาน FPV ที่มันไปโจมตีทำลายรถถังรัสเซียนี่แหละครับมันจึงคำนวณเป็นปริมาณได้ว่าวันหนึ่งรัสเซียสูญเสียรถถังไปวันละกี่คันจากคลิปโดรนต่างๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่รถถังหรือรวมถึงปืนใหญ่ที่ดูเหมือนว่าปืนใหญ่นั้นก็ถูกทางฝั่งของโดรนของยูเครนนี่แหละครับที่มันทะลุไปถึงแนวหลังได้มันบินไกลได้30 40 50 กิโลเมตรมันไปถึงแนวหลังไปถึงแนวหลังก็จะไปถึงในเรื่องของที่มั่นของปืนใหญ่นี่แหละครับมันจึงทำให้ปืนใหญ่ของรัสเซียตอนนี้เสียหายมากมายไม่สามารถหาปืนใหญ่ที่มาใช้ยิงใช้งานได้อันเนื่องมาจากว่ามันถูกทำลายทั้งมากทั้งเยอะรวมถึงความไม่แม่นยำของมันขณะเดียวกันความแม่นยำของปืนใหญ่ของยูเครนนี่แหละครับมันไปทำลายรถถังต่างๆเหล่านี้ ปืนใหญ่ต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นปืนใหญ่รถถังตอนนี้มันมีปัญหาแล้วล่ะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งปืนใหญ่ทั้ง รถถังมีปัญหานี่แหละครับมันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียจะมีข่าวดีในเรื่องของรถถังท่านผู้ฟังครับการขาดแคลนทั้งกำลังคนทำงานรวมถึงการขาดแคลนทหารนี่แหละครับเพราะว่าต้องนำเข้าทหารมาเป็นทหารนำเข้าเกณฑ์ทหารประชาชนที่เป็นผู้ชายนี่แหละครับมากลายเป็นทหารเพราะนั้นสถานการณ์โรงงานที่จะนำไปผลิตในเรื่องของทั้งรถถังทั้งปืนใหญ่เนี่ยครับมันจึงไม่เพียงพอ โรงงานต่างๆก็เลยต้องใช้วิธีการทุ่มในเรื่องของค่าจ้างนี่แหละครับเพื่อจะดึงดูดแรงงานมาเข้าสู่ในส่วนของการผลิตรถถังและก็กระสุนปืนใหญ่แต่กลับกลายเป็นว่า รัสเซียตอนนี้ขาดทั้งทหารขาดทั้งแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยต้องทำให้นำเข้าทหารจากเกาหลีเหนือซึ่งตามรายงานล่าสุดนี่นะครับทหารเกาหลีเหนือ 12,000 นายมาประจำการที่รัสเซียเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในสมรภูมิเรือที่เคิร์สส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสถานการณ์กำลังทหาร 12,000 นายตอบไม่ได้ว่าจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ทหารของเกาหลีเหนือจึงจะหมดไปเพราะนั้นตามการคาดหมายถ้าเผื่อการสูญเสียกำลังทหารที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันนี่แหละครับสูงสุดตอนนี้อยู่ที่วัน 1,700 นายทั้งตายทั้งบาดเจ็บเพราะนั้นกำลังทหารถ้าเผื่อเกาหลีเหนือส่งมาหมื่นกว่านายนี่นะครับถ้าเผื่อมันสูญเสียขนาดนั้นคงไม่เกินสัก2 สัปดาห์นี่นะครับอาจจะถึงเดือนหนึ่งแค่นั้นแหละครับกำลังทหารของท่านคิมที่ส่งมาช่วยรัสเซียก็คงจะหมดไปตามข่าวมีรายงานจากทางสื่อของยูเครนเลยนะครับว่า เกาหลีเหนือนั้นอาจจะส่งทหารมาที่รัสเซียหรือว่ามาช่วยรัสเซียอาจจะถึง 50,000 นายการมาทหารนี่นะครับไม่ได้มาเปล่ามาพร้อมค่าจ้างและก็แลกกับในเรื่องของข้าวสารที่ตามรายงานอาจจะมีการแลกเปลี่ยนทหารกับข้าวสารเนี่ยครับ 600,000 ถึง 700,000 ตันท่านผู้ฟังครับความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการที่ การช่วยเหลือจาก เกาหลีเหนือที่จะมาทดแทนสิ่งที่หายไปเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือเนี่ยแหละครับมีทุกสิ่งทุกอย่างที่รัสเซียขาดไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์รถถังกระสุนปืนนี่ก็ส่งมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยคอนเทนเนอร์แล้วนะครับแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันไม่เต็มประสิทธิภาพไม่มีความแม่นยำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักของอาวุธจากเกาหลีเหนือแม้ว่าปัญหาความแม่นยำในเรื่องของประสิทธิภาพอาวุธของเกาหลีเหนือมันจะยังกลายเป็นสิ่งที่น่าสงสัยท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานอีกเมื่อ วันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละครับตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับมันมีภาพถ่ายปืนใหญ่หนักบนรถบรรทุกนี่แหละครับซึ่งภาพถ่ายนี่นะครับมันเป็นภาพถ่ายที่มีการเผยแพร่ในช่วงบ่ายวันพฤหัสแล้วก็มีการกระจายกันอย่างแพร่หลายในวันศุกร์เพราะนั้นตอนนี้มันก็เลยมีสำนักข่าว Open Source นี่แหละครับก็ไปสืบเสาะไว้เจ้ารถถัง รถกระสุนปืนใหญ่อันนี้นี่ครับมันคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นกลับกลายเป็นบทว่านะครับถ้าเผื่อ การพบปืนใหญ่พิสัยไกลที่หายากหรือที่มีชื่อว่า ปืนใหญ่คอสกัน M1989 นี่แหละครับมันกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของรัสเซียแต่ถ้าเผื่อการมาของข่าวนี้มันเป็นเรื่องจริงนี่แหละครับ มันอาจจะไม่ทำให้สถานการณ์สงครามมันเปลี่ยนไปแต่ที่มันจะกลายเป็นปัญหาหลักก็คือมันจะเป็นกลายเป็นการยกระดับสถานการณ์ที่ทำให้ฝ่ายตะวันตกนี่แหละครับต้องมีการชำเลืองมาทางฝั่งของรัสเซียและก็เกาหลีเหนือมากขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าคลินตันดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับประธานาธิบดีคนใหม่ล่าสุดของ อเมริกาก็อาจมาพูดถึงคิมนะครับว่าเขาบอกว่าเขานั้นเป็นเพื่อนกับคิมแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คิมเกเรนิดหนึ่งนั่นก็คือคำพูดของทรัมป์ที่กล่าวไว้ในช่วงการหาเสียงท่านผู้ฟังครับข่าวการมาของ ปืนใหญ่พิสัยไกลที่หายากของเกาหลีเหนือที่ระบุตำแหน่งไว้ที่รถบรรทุกหัวลากที่มุ่งหน้าไปทางตะวันตกในซีเรียนี่นะครับมันอาจจะกลายเป็นกำลังเสริมล่าสุดของเกาหลีเหนือสำหรับการรุกรานยูเครนภาพของปืนใหญ่หนักบนรถบรรทุกซึ่งมีการเผยแพร่กันนี่แหละครับมาตามรายงานแล้วนะครับเขาบอกว่าระบบปืนใหญ่เคลื่อนที่ตัวนี้ก็คือปืนใหญ่เคลื่อนที่อัตโนมัติ M1989 KOSGAN ขนาด 170 มิลลิเมตรมันเป็นปืนใหญ่พิสัยไกลที่ผลิตโดยเกาหลีเหนือเท่านั้นนะครับซึ่งปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับถูกใช้งานในการต่อสู้มากที่สุดในช่วงศตวรรษที่ 1980 1980 ถึง 88 อันนั้นก็จะเป็นช่วงสงครามอิหร่านกับอิรักสงครามที่อิหร่านอิรักนี่แหละครับมีการใช้งานปืนใหญ่อัตโนมัติ M1989 KOSGAN นี้เพราะว่าช่วงนั้นนี่แหละครับทั้งอิหร่านเกาหลีเหนือนี่นะครับอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรเพราะนั้นการแลกเปลี่ยนอาวุธของอิหร่านกับเกาหลีเหนือมันก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานร่วมกันนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับนักข่าวอิสระที่ไปการสืบเสาะหาค้นภาพเพิ่มเติมนี่แหละครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าภาพที่มันได้รับการพิสูจน์ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สามารถระบุตำแหน่งจนถึงเส้นทางรถไฟที่ผ่านก็คือ ตึกหน้าอพาร์ตเมนต์ในเมืองคาสโนยาสในไซบีเรียตอนกลางของรัสเซียซึ่งห่างจากชายแดนของรัสเซียเกาหลีเหนือโดยใช้รถไฟนี่ก็ประมาณ 4,400 กิโลเมตรหรือว่า 2,700 ไมล์นะครับท่านผู้ฟังครับข่าวตรงนี้เนี่ยครับการมาของรถถังคอสกันลำนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้ถ้าหากว่ากองทัพรัสเซียได้รับและติดตั้งปืนใหญ่คอสกันตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นกองทัพแห่งที่ 3 ของโลกนะครับที่มีการใช้งานปืนใหญ่คอสกันตัวนี้รองจากเกาหลีเหนือและก็อิหร่านท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการพัฒนาปืนใหญ่คอสกัน M1989 170 มิลลิเมตรตัวนี้เนี่ยครับมันพัฒนาขึ้นในปี 1970 โดยใช้โครงรถถัง T55 T55 ก็จะเป็นโครงรถถังสมัยโซเวียตเก่านี่แหละครับนำมาผ่านโรมาเนียผ่านอียิปต์แล้วก็มานำมาดัดแปลงกลายเป็น ฐานในการทำให้ ขีปนาวุธอัตโนมัติ M1989 คอสกันนี่แหละครับสามารถเคลื่อนที่ได้ก็เลยกลายเป็นว่ามันกลายเป็นอาวุธหนักอาวุธหลักตัวหนึ่งของรัสเซียคอสกันนี่แหละครับติดตั้งปืนใหญ่ที่สามารถยิงกระสุนปืนหนักได้ไกลถึง 40 กิโลเมตรด้วยอาวุธทั่วไปและก็ 60 กิโลเมตรด้วยอาวุธปล่อยจรวดนะครับคอสกันนี่แหละครับมันก็จะช่วยให้กองทัพรัสเซียเนี่ยครับแก้ไขความเสียเปรียบเชิงกลยุทธ์ที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันเพราะว่า รถถังของรัสเซียที่มีการใช้งานอยู่นี่ครับเทียบเคียงมันก็จะยิงได้ประมาณ 5-10 กิโลเมตรและยังไม่มีขีปนาวุธปืนใหญ่ตัวไหนที่จะไป ทัดทานหรือว่าใช้งานทัดเทียมกับทางฝั่งของยูเครนที่ยูเครนก็จะมีเครื่องยิงกระสุนปืนใหญ่ระยะไกลแบบนี้นี่นะครับหลายรุ่นหลายหลากของทั้งทางฝั่งของสเปนนะครับทางฝั่งของเยอรมันที่ส่งมาช่วยเพราะฉะนั้นการมาของคอสกันของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับมันอาจจะช่วยเสริมศักยภาพในการยิงไกลประมาณสัก 40-50 กิโลเมตรนี่แหละครับแม้ในทางทฤษฎีและปืนใหญ่ของเกาหลีเหนือเนี่ยมันจะสามารถยิงและกลายเป็นอาวุธโต้ตอบที่ทรงพลังของการ สู้กับกองทัพยูเครนในปัจจุบันแต่ปืนของเกาหลีเหนือมันจะมีปัญหาที่น่าวิตกก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางนี่แหละครับในเรื่องของความไม่แม่นยำในเรื่องของการสึกหรอนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาใหญ่อาวุธดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นการปรับปรุงเทคโนโลยีปืนใหญ่ของเยอรมันในช่วงสงครามโลกซึ่งอัตราปืนที่มีการใช้งานจริงนี่แหละครับมันใช้งานเพียง2นัดต่อนาทีเท่านั้นความไม่แม่นยำซึ่งเป็นปัญหาหลักของคอสกันเกาหลีเหนือและก็การสึกหรอของลำกล้องอย่างหนักทุกครั้งที่มีการยิงกระสุนออกไปเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ความสามารถปืนใหญ่คอสกันนี่นะครับถูกจำกัดไม่ให้รับมือกับปืนใหญ่ของนาโต้อย่างปืนใหญ่ของสเปนหรือว่าเยอรมันเพราะฉะนั้นความสามารถที่มันใช้งานก็คือใช้ในการยิงไกลนี่แหละครับใช้ลูกยาวยิงไป 40-50 กิโลเมตรแต่ไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับทางฝั่งปืนใหญ่ของตะวันตกได้อันนี้ว่าจากขาดการความแม่นยำที่มันต่างกันมากเพราะฉะนั้นความแม่นยำที่มันต่างกันมากนี่แหละครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะเอาไอ้ปืนตัวนี้นี่ครับไปต่อกรกับเทคโนโลยีของทางฝั่งตะวันตกได้ ท่านผู้ฟังครับอาวุธของเกาหลีเหนือชุดนี้คอสกันนี่แหละครับมันมีขนาดทั้งน้ำหนัก ที่ใกล้เคียงกับรถถังรวมถึงภาระด้านการขนส่งการโหลดกระสุนแต่ละนัดที่มีน้ำหนักถึง110 กิโลกรัมนี่แหละครับมันอาจจำกัดปืนที่มีความไม่แม่นยำและก็ไม่มีความแม่นยำนี่แหละครับไม่สามารถยิงได้เฉพาะในระยะไกลเท่านั้นเองนี่ก็คือข้อจำกัดของคอสกัน M1989 ของ 170 มิลลิเมตรเครื่องยิงกระสุนปืนใหญ่ของเกาหลีเหนือที่ถูกนำส่งมาทางฝั่งของ รัสเซียครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับข่าวความในเรื่องของการจัดส่ง ในเรื่องของรถถังยานเกราะมันมีรายงานล่าสุดนะครับว่าตอนนี้จีนส่งอาวุธให้ใช้ให้ไปสนามรบรัสเซียเพิ่มเติมเลยนะครับแหล่งข่าวกองในสหภาพยุโรปนี่ครับข่าวว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งแรกแหละสหภาพยุโรปตอนนี้ได้เตรียมมาตรการคว่ำบาตรที่เหมาะสมไว้แล้วนั่นก็คือข่าวการที่จีนนี่แหละครับส่งอาวุธนะครับกระสุนปืนใหญ่รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนี่แหละครับไปใช้ในสงครามรัสเซียเพราะนั้นตอนนี้จีนก็อาจจะเป็นชาติอีกต่อไปที่อาจจะถูกเพ่งเล็งในเรื่องของการ sanction การใช้อาวุธหรือว่าการที่จีนนี่แหละครับไปให้ความช่วยเหลือของรัสเซียเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเสี่ยงกับการถูก sanction ของทางฝั่งตะวันตกเหมือนกันท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่าการที่เกาหลีเหนือส่งทั้งปืนใหญ่ส่งทั้งทหารส่งทั้งกระสุนปืนนี่แหละครับมาให้กับรัสเซียนี่แหละครับเพื่อแลกกับในเรื่องของเทคโนโลยีที่ดูเหมือนว่าความแม่นยำของเทคโนโลยี รัสเซียนี่แหละครับมันเหนือกว่าเกาหลีเหนือรวมถึงการแลกเปลี่ยนในเรื่องของอาหารหรือว่าข้าวสารนี่แหละครับมันเป็นเรื่องหลักที่ดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือนั้นขาดแต่รัสเซียมีเยอะรัสเซียขาดในเรื่องของรถถังปืนใหญ่ทหารเพราะนั้นการที่ความขาดกับความมีมันก็เลยพอเหมาะพอเจาะกันของรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่ดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือมีทุกอย่างที่รัสเซียต้องการขาดเฉพาะอย่างเดียวเรื่องความแม่นยำเท่านั้นแหละที่รัสเซียต้องนำไปปรับปรุงเอาเอง
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ